ครับวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดฉ่าผงกะหรี่นะครับ มาดู วัตถุดิบนะครับ ปลาหมึกสดแล้วครับเราจะไม่ผัดนะครับปลาหมึกสดๆเลยครับ มาดูเครื่องปรุงนะครับ หอมใหญ่แครอทนะครับ มะข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะครับ อันนี้ต้นหอมแล้วก็ตั้งโอนะครับ มาดูส่วนผสมนะครับ จะเอาเนยนะครับมีเนยซีอิ๊วขาว เหล้าจีนนะครับโชยุ อันนี้น้ำมันงาน้ำตาล พริกแดงกับกระเทียมนะครับ แล้วผมจะตีผงกะหรี่นะครับ ตีง่ายเลย ได้ครับ ใส่นมนะครับ ใส่พริกไทยนะครับ โชยุนะครับ ได้ไหม เหล้าจีนครับ ได้ไหม น้ำมันหอยครับ ได้ไหม ซีอิ๊วขาวครับ ได้ไหม น้ำตาลนะครับ ใส่ ตีนะครับ ผงกะหรี่ครับผงกะหรี่ ชอบเยอะใส่เยอะครับ ใส่นมอีกสักหน่อยนะครับ ปลาหมึกตัวใหญ่ <laughs> ใส่นมไหมครับ มันเหลืองๆนะพี่ มันเหลืองๆหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปผัดกันนะครับ ผัดฉ่าผงกะหรี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปผัด